สวัสดีนะคะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย นี่คืออาหารเช้ายายไทยไทยพี่น้อง อยากกินพริกนะคะ อยากกินพริก ยายก็ อยากกินพริกมะนาว นะคะ อยากกินพริกมะนาวพริกป่นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้มีแรงแล้วก็ มีหมูสามชั้นพี่น้องนิดๆหน่อยๆนะคะ <coughs> ก็กะว่าจะอยากจะกินเนาะ เพื่อที่จะได้กินยานะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแค่นี้แหละค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ แล้วแต่ความอยากเนาะ เพราะช่วงที่มันป่วยอะไรมันก็ ทำให้เราไม่อร่อยนะคะ แต่ก็ต้องกินพี่น้อง กินแล้วก็สู้ค่ะเนาะ สู้กันต่อไป